สวัสดีพี่น้องปองปายทุกหม่องทุกบ่อนครับผมพ้อกับช่องอีสานคนบ้านดงเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง ปากแตกพี่น้อง ลมหนาว แบบหนาวเด้อพี่น้องอยู่กลางทุ่งเสลภูมิพี่พี่น้อง มาสูบปลาสาปลาครับผม นี่ครับพี่น้องสูบแต่เมื่อวานหมดเด้ มาท่านบกอยู่แต่ฮอดมื้อนี้ละเจ็ดโมงเช้า โอ้ยลมเป็นลมหนาวเป็นหนาวครับพี่น้องสิบแปด ไอองศาครับเช้านี่ของเสลภูมิณขณะนี้ กลางคืนแฮงบ่ต้องห่วง ยังหนาวกว่านี้ นี่ขนาดแดดออกแล้วเด้เนี่ย เอาทะรุ่นกันพี่น้องว่า สิหน่อยสิหลายส่ำใดปลา น้ำบ่ทันบก สาบักน้อยใหญ่หนึ่งพี่น้อง แดดยามเช้าครับผม โอ้ยลม บรรยากาศยามเช้าครับผมอยู่กลางทุ่งนา จะเป็นงัวเป็นควายเนาะ มันกินหญ้าอยู่ กลางทุ่งอีหลีเด้พี่น้องนี่บ่มีบ้านคนเด้แถวนี้ มีแต่เถียงนา น้ำก็กำลังสิบกแล้วพี่น้องก็เริ่ม จับกันแล้วทีเนี้ย แต่ผู้ข้านี่บ่ได้ลงไป นำเด้อพี่น้องถ่ายคลิปอยู่เทิงพีละ คันจะลงไปลุยก็บ่มีผู้ใดสิถ่ายคลิปให้นะครับ
จับตัวเลย นั่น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 ตัวมันไง ได้จับได้จับ จับตัวเลย เอาไปเอามาเพื่อได้จับตัว
โดดขึ้นดีแท้แถวนี่
อ๋อพ่อหลุดอ๋อมันที่แล้ว
แล้วก็คลองนี้ไปละ คลองมานั่น
โตใหญ่หลายอยู่เด้นี่ มาอยู่นี่เบิดแม่ก็แม่นั่น
โอ้ ลมก็ลม หนาวหนาว พอได้ป่นอยู่พี่น้องพอได้ป่นอยู่ ไปต้มพร้อมพุ่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ใส่ก้อนเดี๋ยวเจ้า ตัวนี้
เนี่ย
เอาถังให้เรา
สายใหญ่นะเว้ย
อู้
นี่นะได้รุ่นนี้ยักห้าสิบตัว
ตัวใหญ่ๆอยู่
ได้ลำบากมันได้วิ่งไง
นั่น
เอาอะไรมา
เอาเลย
เอาเอา
ตัวนี้
มันที่เร่ง
โอ้พี่นี่แต่สิเมื่อไว้บ้านแบบนี้
เอาขึ้นมายังไม่เดียว
เอ๊ะตัว ตัว รุ่นใหญ่ไหม
ของหนูแม่นุกอันเอามาอยู่ใส่
ครับพี่น้องสูบปลาสาปลามื้อนี้ก็ พอได้ปนอยู่เด้อพี่น้อง ปลาคอก็มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่ พอ ต้มพอแกงอยู่ ครับ อี พี นี้จบไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเอาไว้ อี พี ที่สองเบิ่งต่อครับพี่น้องคลิปสิยาวโพดสวัส